วันนี้เราจะมาแช่ออนเซ็นแบบ Private กันที่ประเทศจีนนะครับ
เราถึง ที่ไหนนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้
ทริปนี้เราอยู่กันที่มณฑลหูหนานนะครับ
ขอบคุณครับ
จางเจียเจี้ยรวมอยู่ในทัวร์ที่เราจองมาครับ
โอเคแล้วนี่ก็จะเป็น ออนเซ็น ของเราเป็นห้องล็อกเกอร์นะครับของผมเบอร์อะไรเนี่ย8062 8062เขามีล็อกเกอร์เดี๋ยวอันนี้ของผมเตรียมมา8062 062โอเคอยู่นี่ โอเคนี่ แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะ <laughs> ไปอาบน้ำกัน โอเค
คือการแช่ออนเซ็นของพวกเราครั้งนี้นะครับเป็น private นะซึ่งจะให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวมากๆนะครับแต่ว่าเราก็จะไม่ได้รู้สึกเหงาขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามีพนักงานที่คอยดูแลและบริการเราตลอดเวลาครับเขาจะยืนอยู่จุดข้างหลังเราฮะแล้วน้องๆเขาก็จะคอยเสิร์ฟชาจีนอุ่นๆให้เรานะครับผมบอกเลยว่าอากาศหนาวๆแบบนี้แช่น้ำอุ่นและมีชาอุ่นๆให้ดื่มแบบนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆครับ
เดี๋ยวผมขอดูวิวกันนะครับ วิวสวยมาก
เอามือถือมาช่วยถ่ายรูปสองคนพอ
ตรงนั้นองศาหรือเปล่า กี่องศา อ่าฮะ อืม ใช่ โอ้ อุ่นมาก
อุ่น
จนตอนเนี้ย เริ่มชินแล้ว
ใช่
ตอนแรกมาถึงมันยังลงไม่ได้นะ มันต้อง ค่อยๆลงที่เท้าก่อน
ใช่ โหดูไอ
<coughs> ลงที่เท้าเสร็จปุ๊บก็ค่อยๆนั่ง เป็นไง ฟินไหมคะคุณอลิสา
ฟินค่ะ ดีมาก
<chuckles> ดีมาก
นี่
อืม
ต้องขอบอกเลยว่ากิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ผมกับคุณนฤทธิ์เนี่ย happy มากๆนะฮะเป็นการที่ดึงโฟกัสของพวกเราออกมาจากการทำงานได้แบบลืมไปเลยครับถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาแค่ไม่กี่นาทีก็ช่างแต่การแช่ออนเซ็นของพวกเราในครั้งนี้ให้อะไรกับเราสองคนมากเลยถ้าไม่เชื่อลองชวนคนที่คุณรักไปสักครั้งหนึ่งนะครับ AlizAun Wonderland